ไผ่ครับได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีเปิดและแขกที่มาร่วมงานวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
อันนี้คือผู้เข้าประกวดเด้อพี่น้องเอามาอยู่หลังฮ้านมาเบิ่งผู้เข้าประกวด
เรียน
ก็ผู้งามครับพี่น้อง
ท่านอดุลคำบุตรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอนแก่น ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายกองโลพิจารการอำเภอบ้านไผ่ ในนามตัวแทน หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน องค์กรเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านไผ่
มาซ้อมเอามาซ้อมมาซ้อม
ขอต้อนรับท่านรองนายก
มาซ้อมมาซ้อม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ด้วยความยินดียิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
ผู้ใดเนาะเข้าตาพี่น้อง มีคนเข้าตาบ่
ธิดาบุญตุ้มข้าวใหญ่
ธิดาครับข้างหลังฮ้าน
ประจำปี 2568 ในงานประเพณีบุญตุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอบ้านไผ่ ประจำปี 2568 ในวันนี้ ซึ่งเมื่อวานมีพิธีเปิดโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านกบิลาไทยเกิด
ครับ